สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า พ้อกับยายม้วนคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายม้วนสิมีเทคนิคนะคะ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆจ้าพี่น้องจ้า มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะคะ คือยายม้วนและก็หลายๆคนนะคะ ก็คงจะเจอปัญหาแบบเดียวกันนะคะ คือเข้าหลังบ้านบ่ได้นะคะ เข้าไปแก้ไขหลังบ้านสตูดิโอ โอ้ย บ่แม่น Google Chrome จ้าพี่น้อง เข้า Google Chrome บ่ได้นะคะ นี่ Google Chrome จ้านะคะ ยายม้วนก็ได้หาหลายช่องทางนะคะ ก็ได้เข้าไปในบ้านแม่อุ้มจ้าพี่น้อง แม่อุ้มเพิ่นสอนทำนะคะ ก็ได้ความรู้มาจากเพิ่นจ้า ก็ได้จะมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ พี่ๆน้องๆรับฮู้นะคะ ผู้ที่บ่ทันเคยเฮ็ดจ้าพี่น้อง ยายม้วนนะเฮ็ดด้วยตัวเอง แก้ด้วยตัวเองจ้านะคะ เพราะว่ายายม้วนก็ได้ศึกษาแล้วก็เข้าพยายามว่าเฮ็ดจั่งใด คิดว่าคุณหัวหน้าเพิ่นแกล้งบ่ เพิ่นปิดการมองเห็นแบบใดเนาะ คิดว่าเนาะ เพิ่นปิดแบบใด ยายม้วนจึงเข้าหลังบ้านบ่ได้ แล้วก็ว่ามันเป็นแต่ตัวเอง คิดว่าบ้านตัวเองหรือช่องของเจ้าของเองเป็นหยังนะคะ แต่ว่ายายม้วนก็มาได้ยินว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันนะคะ พี่น้องคะ เพิ่นบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงของระบบอยู่เรื่อยๆนะคะ เฮ็ดให้โทรศัพท์บางรุ่นหรือบางจอนะคะ บางเครื่องสิรองรับระบบของเพิ่นบ่ได้ ซึ่งจะเข้าในที่เดิมที่เก่านะคะ เหมือนที่เข้าใน Google Chrome จ้ะพี่น้อง เข้าไปแล้วก็เข้าไปได้นะคะ แต่ว่าต่อมานี่ก็คือเข้าบ่ได้นะคะ คือเป็นการเปลี่ยนแปลงของระบบของเพิ่นนะคะ ยายม้วนก็เพิ่นก็สอนมาว่าจั่งซี้นะคะ พี่น้อง ยายม้วนก็ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วก็ใช้ได้ ก็เลยอยากมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าผู้ที่บ่เคยทันได้เฮ็ดนะคะ หากอยากจะคิดแก้ไขนะคะ มาลองวิธียายม้วนได้มาแล้วก็จะมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะ พี่น้องคะ คือขั้นแรกเข้า Google Chrome เหมือนเดิมจ้ะค่ะ ของยายม้วนจะเข้ามาแบบนี้นะคะ พี่น้อง แต่ปกติแล้วเราจะไปเข้าตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเข้าถึงหลังบ้านเลยนะคะ แต่ซุมื้อนี้ยายม้วนมาเข้าตัวนี้นะคะ พี่น้อง เห็นบ่คะ ที่มี Google ดูอัน Google แล้วก็มี YouTube คำว่า YouTube นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ คำว่า YouTube นี่ค่ะ เข้านี่ก็จะถึงหลังบ้านนะคะ แต่ยายม้วนมาเข้านี่ ตอนนี้นะคะ ก็จะเด้งไปที่สตูดิโอจ้ะพี่น้อง หลังบ้านสตูดิโออีกที่หนึ่งนะคะ พี่น้อง แล้วก็จะมาเข้าตรงนี้พี่น้องถึงจะเข้าได้นะคะ นี่ ตรงสี่เหลี่ยมนะคะ นี่สี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมนี่ค่ะ เข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มากดบวกจ้ะพี่น้อง กดบวกแถบใหม่นะคะ กดบวกแถบใหม่จ้า ได้แถบใหม่มาแล้วนะคะ แล้วก็จะมา กดหน้าเว็บค้นหาเหมือนเดิมจ้าพี่น้อง พิมพ์ไว้แล้วก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะพิมพ์เข้าตัวที่พิมพ์ไว้แล้วนี่ค่ะนะคะ แล้วก็มาเข้าตัวเดิมนะคะ นี่คือแถบใหม่นะคะ แต่จะออกมาหน้าตาเหมือนเดิมจ้าพี่น้อง ปกติกดติ๊กจะไปที่สตูดิโอแม่นบ่คะ แต่ตอนนี้เราต้องกดแชร์นะคะ พี่น้อง กดแชร์เลยนะคะ จะขึ้นมาหน้านี้จ้าพี่น้อง ถ้ากดแชร์จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ แล้วเราจะมาเลือกตัวพรีวิวหน้านะคะ พี่น้อง เห็นบ่คะ พรีวิวหน้านะคะ กดลงไปเลยค่ะ พรีวิวหน้านะคะ รอก่อนค่ะ คือมันเป็น คือว่าช่องนี่โทรศัพท์เครื่องนี้จะเน็ตช้านะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ หลังบ้าน หลังบ้านช่องนี้เป็นช่องที่บ่ทันได้เฮ็ดวิดีโอจ้า แต่ว่าเอามาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะ เข้ามาแบบนี้เลยจ้าพี่น้องนะคะ จะเข้าได้ ยายม้วนเข้าบ่ได้ งง คิดว่าช่องโดนปิด ยายม้วนคิดว่าช่องยายม้วนโดนปิดนะคะ เฮ็ดจั่งใดน้อ ถิ่มหรือใดน้อ ยายม้วนกะค้นหาค่ะ ทุกวิถีทางนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ช่องแม่อุ้มนะคะ ยายม้วนกะเข้าไปก็ได้เก็บความรู้จากเพิ่นนะคะ พี่น้อง ก็มาเฮ็ดตามเพิ่นก็เข้าได้แล้วค่ะนะคะ มื้อนี้ก็ไปตั้งโฆษณา ไปตั้งคลิปแนะนำนะคะ พี่น้อง ไปใส่ได้หลายอย่างนะคะ อันแก้ไขอยู่ใน Google Chrome ได้ละค่ะ เข้า Google Chrome ตัวเก่านะคะ พี่น้อง แต่เข้ามาแล้วก็มากดบวกนะคะ พี่น้อง มากดบวกนะคะ กดบวกเพิ่มแถบใหม่นะคะ พี่น้อง แล้วก็ถึงจะเข้าไป เดินเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่ยายม้วนเฮ็ดให้เบิ่งเลยจ้ะพี่น้องนะคะ ก็ได้เทคนิคมาแชร์เพียงแค่นี้จ้าพี่น้อง หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ แชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจ้ะพี่น้อง กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องยายม้วนคนเดิมนะคะ ช่องยายม้วนคนเดิมเฮ็ดเกี่ยวกับวิถีชาวบ้าน การทำมาหากินแบบวิถีชาวบ้าน วิถีอีสานจ้าพี่น้อง การหลายๆอย่างนะคะ เมนูอาหาร ขนมหวาน อาหารไทย อาหารอีสานจ้าพี่น้อง กะฝากนะคะพี่น้องจ้า กดไลค์กดแชร์จ้า กดติดตามนะคะ ยายม้วนก็จะขอตัวไปเพียงส่ำนี้จ้า สวัสดีค่ะ